เบนเป็นไรเนี่ย ทำไมหัวฟูอ่ะ เล่าให้ฟังเลยดิ
เครียด ปัญหารุมเร้า ตอนนี้เครียดจนขอบตาจะดำเหมือนพี่หมอแล็บแพนด้าแล้วเนี่ย
เพราะทำงานหนัก
ก็ไปเที่ยวด้วยกันมา เฮ้ย
โอ้โห อย่าดึงผมไปเกี่ยวสิ ผมคนรักครอบครัว ผมคนทำงาน มามาทำงานกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ What the Healthy Season สอง
รายการเพื่อสุขภาพทางช่องทางออนไลน์ครับ ใครมีอินเทอร์เน็ตก็ดูได้แล้วดูได้ทุกเพศทุกวัย
เออ ได้ข่าวว่าเครียดเมื่อกี้ คุณอย่าเครียดนะ ถ้าเครียดนานๆ คุณรู้ไหมว่าต่อไปเนี่ย มันจะกลายเป็นโรคเครียด แล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะครับ
จริงเหรอพี่
จริงครับ
มันเป็นยังไงครับพี่ไหนว่ามาทีสิ
โรคเครียดมีสาเหตุมาจากการใช้ชีวิตที่ตึงเครียด กดดัน มีสภาวะผิดหวัง การพบเจอหรือรับรู้เหตุการณ์ที่ร้ายแรงมาก โดยเหตุการณ์นั้นทำให้รู้สึกกลัว ตื่นตระหนก หรือรู้สึกสะเทือนใจ อาจนำไปสู่โรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลได้ในอนาคตครับ อาการของโรคเครียดมีได้หลายอาการ เช่น อารมณ์ขุ่นมัว มักแสดงออกมาในเชิงลบ ผู้ป่วยจะรู้สึกไม่ร่าเริงแจ่มใส หรือรู้สึกไม่มีความสุข มีพฤติกรรมแยกตัวออกมา โมโหหรือก้าวร้าว นอนหลับยาก ไม่มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียด ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานที่สิ่งของหรือว่ากิจกรรม ทั้งนี้ความเครียดอาจจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายและอารมณ์ ความรู้สึกพฤติกรรม เช่นกล้ามเนื้อหดตัว ส่งให้ปวดหลัง ร่างกายตื่นตัวมาก ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น เหงื่อออกที่ฝ่ามือ ปวดไมเกรน ปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เช่น กรดไหลย้อน ท้องอืด ท้องร่วง ท้องผูก
โอ้โห พี่ ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ นี่แค่เมียจับได้ว่าซ่อนตังค์แค่นั้นเองอะ
เนี่ยคุณก็อย่างเงี้ย คุณทำทุกอย่างเป็นเรื่องเล่นไปหมด โรคเครียดเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ มันสามารถที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลย
นั่นน่ะสิครับ แล้วถ้าผมมีความเครียดอะฮะ ผมควรรู้เท่าทันมันยังไงดีครับ
จริงๆนะครับ โรคเครียดเนี่ยเป็นปัญหาสุขภาพที่ป้องกันได้ยาก แต่มันก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ แล้วก็จัดการอาการของโรคไม่ให้แย่ลงได้ครับ โดยหลักๆเนี่ยครับเราควรที่จะปรึกษาแล้วก็เข้ารับการรักษาจากจิตแพทย์ เพื่อช่วยลดโอกาสป่วยเป็นโรคเครียดเรื้อรัง และโรคซึมเศร้า นอกเหนือจากนั้นนะครับ การหากิจกรรมทำ เช่นดูหนังฟังเพลง ออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่เคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ พบปะสังสรรค์กับเพื่อนหรือครอบครัว นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รวมทั้งรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วน หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ รวมทั้งงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และงดใช้สารเสพติดอื่นๆ ก็ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเครียดได้แล้วครับ
ผมได้ยินมาว่าความเครียดเป็นแรงผลักดันที่ดี พี่หมอว่าไงฮะ
อืมจริงๆแล้วนะครับความเครียดของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะประสบการณ์ในการใช้ชีวิตและการรับมือที่แตกต่างกันก็ได้ผลลัพธ์แตกต่างกันแล้วครับที่จะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพตั้งแต่อาการทั่วไปเช่นปวดหัวหงุดหงิดไปจนถึงอาการทางสุขภาพที่รุนแรงเช่นโรคเครียดซึมเศร้าวิตกกังวลหรือปัญหาทางระบบประสาทและสมองได้เลยนะครับอีกอย่างครับแค่การออกกำลังกายและพักผ่อนก็เป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาหากจะให้ดีนะครับผมแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดนะครับ
วันนี้ทุกท่านคงได้รับข้อมูลและตระหนักเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ เพราะกสทช.เขาใส่ใจอยากให้คนไทยห่วงใยสุขภาพกันมากขึ้นครับ
ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมอย่าลืมพึ่งพาหมอและบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนและรายการ What the Healthy ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหทำอะไรครับเนี่ย
ออกกำลังกายไงพี่จะได้ไม่ต้องเครียดไงครับ
อ๋อเอาความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติ
ใช่ครับ
งั้นผมขอนอนนะพักผ่อน
ได้ได้ครับ
จะได้หายเครียดนะ
เออ